สวัสดีครับอ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้อยู่ในช่วงโควิดนะครับก็เลยบ่ได้ออกหมายล่านะครับ รัฐบาลสั่งให้งดงดครับงดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งความแห้งของปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ สิพามาเบิ่งความแห้งของปืนนะครับ ที่ผมใช้ยิงอยู่นะครับ ร่างนี่เป็นร่างอลูมิเนียมกลมช่างละนะครับ เป็นรุ่นแรกๆนะครับ บ่แม่นร่างสำเร็จโรงงานนะครับ เป็นร่างที่เราเอามากัดเองนะครับ แล้วก็ท้ายช่างน้อยจากช่างน้อยสารายานะครับ เอามาประกอบกัน ไกนี่ของอีช่างอย่างงูมามาเป็นสุดยิ่งของช่างละครับ เออจากเพื่อนสั่งช่างไหนมา นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งความแห้งกันนะครับ ครับรอบแรกยางไอ้เส้นหนึ่งครับ ที่ผมใส่อยู่ซุมือนี่ เดี๋ยวยิงขวดครับ ยับมายับมา นี่นะครับผมจะยิงสองระยะนะครับยิงเดี๋ยวไอ เดี๋ยวเอาโลโก้ออกก่อน ว่าสิหาว่าโฆษณาให้เพื่อน นี่ครับ อ่าบอกบอกฮู้นะครับว่าเป็นขวดหยังครับ นี่ครับ ไอ ระยะแรกใกล้ๆแน่นะครับ ผมจะยิงจากจุดนี้แล้วครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณ หนึ่ง สิบเก้าครับสิบเก้ายางนะครับ ยางเส้นเดียวครับเดี๋ยวมาเบิ่งความแห้งแล้วก็เบิ่งว่าผมจะยิงถึกหรือบ่นะครับที่สำคัญมาเบิ่งกันว่าผมจะยิงถึกหรือบ่ โอเคครับมาเบิ่งกันครับ ยับมาเนี่ย นี่ครับ มาเบิ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นไกเซฟนะครับ เราดึงขึ้นมาจังสี่ยิงบ่ไปครับกดบ่ได้นะครับ แต่ถ้าว่าเราดันไปข้างหน้าจังสี่ถ้ากดแล้วมันก็ไปเลย ยางเส้นเดียวครับ ยางเส้นเดียวกับระยะสิบเก้านะครับ มันได้หอดหกเมตรบบุสิบเก้ายางเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเบิ่งบัตรยิงครับว่าจะเป็นยังไงครับ คิดว่าถึกอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมา ครับกับสิบเก้ายางนะครับยางเส้นเดียวครับ ได้กินครับระยะระยะนี้ได้กินนะครับ แต่ว่า มาเห็นคลิปนี้เมื่อคืนนี่ หันกล้องไปทางนั้น นะครับอยู่ต้นไม้ต้นนั้นนะครับ แถวแถวปากท่อนะครับยิงหนูครับ หันมาเลย หันมาเนี่ย มือมือคืนนี่ยิงหนูไอ ระยะประมาณ ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออเออสิพาไปแท่งปลาไหลอยู่ เมื่อคืนนี่ยิงหนูระยะประมาณ สามสี่ เมตรนะครับ บ่บ่ฮอดตัวหนูครับลูกบ่ฮอดตัวหนู เพราะว่านี่ ไอ ผมไอ้กวนสายเอ็นไว้โดนแล้วนะครับ ยิงแล้วสายเอ็นมันเกิดติดขัด ลูกบ่ฮอดหนูครับบ่ได้จ่อยหนูเมื่อคืนนี่นะครับ ก็เลยมื้อนี้ว่าทดสอบปืนเจ้าของพร้อมแล้วก็ทำรีวิว รีวิวว่าความแห้งยางเส้นหนึ่งแห้งสำไรนะครับ อันนี้สิบเก้ายางครับ ถือกอยู่นะครับถือกอยู่ ได้กินอยู่ครับนี่ กับยางเส้นเดียวนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกระยะหนึ่งครับ ไอ้กล้องกล้องซูมลงมาเบิ่งกัน ซูม ลงมาเบิ่งนี่ นี่นะครับ ก้นลูกขอจังสี่นะครับ เวลาเอาลูกออกก็จะดึงขอดออกมาเลย นี่นะครับมันก็จะเป็นบวงอยู่ แล้วก็ดึงออกมาเลย นี่ มาแล้วก็ใส่ลูกขึ้นจังสี่นะครับ ก็ใส่ตรงนี้ นี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียม อีก อีกระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะยิ่งเป็นเบิงสู่สู่เบิงอีกระยะหนึ่ง ตัวนี้จะลอง จะลองใส่ยางสองเซนนะครับเพิ่มความแห้งของ ปืนนะครับแล้วก็จะเพิ่มระยะไอ จะเพิ่มระยะความไกลของเป้านะครับ ว่าจะถือบ่ นี่ครับปีกปีกสามของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอามาเบิ้งแน่ เค้กเอ้ยเค้กเอ้ยมาเอาน้องให้แน่อย่าอย่าพาให้น้องกลับมาใกล้ไหล สวัสดีครับ
ให้หนังนะ ยิ่งหนังนะ
กำลังยิง ล่องปืนอยู่
ยิ่งปืนนะ
พี่เด้อเอาให้มาอยู่ฝั่งนี้เออมายืนเบิ่งฝั่งนี้เด้อ ครับแล้วแม่
ครับ
โอ้ดีมาก เค้กเค้กมายืนซะก่อน นี่ครับ ถ้าถ้าจับน้องยันน้องเข้ามาบัดย่ำยิ่ง เด้อยืนอยู่ซื่อๆเด้อบ่จับตรงนี้ก็ได้ <laughs> หลานหน่อยครับ นี่ จะเปลี่ยนใช้ขวดใหญ่ขึ้นในจังน้อยนะครับจะยิ่งไกลกว่าเก่านะครับ จะลองเบิ่งความแห้งพร้อมแล้วก็เบิ่งว่าจะยิ่งถึกหรือบ่ถึกที่สำคัญนะผมจะถึกหรือบ่ถึก ถ้าเป็นตัวปลาชะโดนะครับ ประมาณนี้ก็สิใส่ประมาณสองโลนะครับ ประมาณขวดนี้ เมื่อเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่สิบเก้ายางครับวันนี้จะเอาจากยี่สิบสิลองเบิ่ง สิบ่ไก่พดบ่ โอ้ ยี่สิบเก้ายาง ไอ้ถ้าถ้าว่ายิงบ่ถือกะกะยิงเทื่อเดียวนะครับถ้าบ่ถือก็คือบ่ถือครับ <laughs> เดี๋ยวลองกันเบิ่ง มานี่ มานี่ มานี่ก่อนตากล้อง นี่ครับใส่ยางสองเซนนะครับ เพิ่มความแห้งยางสองเซนนะครับ ยิงไกล ยี่สิบเก้ายางพูนพูนเป้า หันดูเป้าหน่อย พูน โอ้ไกลเติบครับ ที่สำคัญผมจะยิงถือหรือบ่นะครับ เบิ่งน้องหน่อยนะพี่ อันนี้ช่วงที่บ่มีป่ายิงครับออกไม้บ่ได้ครับ ติดโควิดนะครับ ก็เลย เอาอีกอย่าง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม ไปกวนกันอย่างไรเลย
กันเบอร์หลัง
ลองปืนก่อน ลองปืนยิงปลา
ยิงปลาหลัง
ลองยังบ่ทันยิงลองยิงขวดยิงขวด
วันหลัง
ลองปืนยิงปลาใหญ่ อ่ะตะกล้องถอยก็ได้ เออถอยถอยไปก็ได้ ถอยอีกเค้กเออไอ้เค้กถอยอีกเออ คุณครับกระเป้าหมายนะครับ เอาแล้วนะครับถึกบ่ถึกเดี๋ยวเบิ่งกันครับ โอ้บ่เห็นหดเป้า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้มือนะครับ บ่ถือครับลูกออก พูดครับเป้า ครับผม
ไปเพิ่ง
ลูกออกทางไอ้ซ้ายน้อยนึงนะครับขอแก้มือครับแก้มือ บ่ได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้มือใหม่ครับ มัน มันมันจะไก่โพดนะครับเดี๋ยวผมยับเข้ามาครับเอาแจ็คสิบหาเก้ายางนะครับ
ไอ้บอกไปมาแล้ว ได้ได้ ได้ได้แล้ว
เอ็ดในนางโซละเอ็ดในนางโซละ
ไง
เอออันไง
พ่อ เขานี่
โอเคนะครับ เปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นไอ้สิบหาเกายางนะครับ มันไกลโพดครับยิ่งบ่ถือครับ เดี๋ยวลองเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับ เนาะ อันนี้ร้านน้อยครับ ร้านน้อย คุจิโปมเอออย่าคุดตีนเจ้าของเด้อ นี่ครับ โอ้ยคือไก่แท้สัตว์ ไก่โพด โอเคครับตั้งเป้าใหม่ครับ ประมาณสิบเจ็ด สิบแปด เก้านะครับ ไม่ยืนเบิ่งแล้วมันไกลโพดนะครับมันดูถูกฝีมือกันโพด ครับยางสองเส้นครับเพิ่มความแห้งครับ
ไอ้โบนี่หนัง ไอ้โบนี่หนัง
ยิงขวด พูดพูด
นิ่งปลาบ่
ยิงขวดนะครับยิงขวดครับ
มันมันมันนิ่งปลาบ่
ยังบ่ได้ยิงปลาบ่มีปลาให้ยิงครับ
ปลาให้นิ่งบ่มุงนะ
เออ ปลาบ่มี
มันจะตัวหอยอย่างเด้อ มันจะตัว
โอเคครับสิบเจ็ด สิบแปด เก้าเดินนะครับ พูดพูดพูด เดี๋ยวเบิ่งกันครับ พร้อมครับ สิบแปดเก้าย่างครับ ยอมครับบ่ถือครับ ที่นี่ลูกออกขวานะครับบ่ถือครับ โอเคครับเอาเป็น